เขานะครับ มีประมาณหกคันนะครับ เดี๋ยวผมสิไลฟ์สดให้มึงนะครับ คันนี้เป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ จดทะเบียนปีห้าแปดนะครับ คันนี้ สวยๆเดิมแต่ติดจองแล้วนะครับ คันใดที่พระทำติดจองสิไล่มึงนะครับ คันนี้ก็เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ปีห้าเก้านะครับ อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ก็คันนี้ก็ติดจองแล้วนะครับ สองคันนี้ติดจองแล้ว รถอยู่ร้านนะครับ เอามาเมืองน้ำกัน นะครับ <coughs> เป็นคันนี้นะครับ คันนี้เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ คันนี้ยังยังทำติดจองนะครับ เป็นสภาพเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้นะครับ ราคา โปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับ เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ผานเป็นผานพ่วนนะครับ สองสองห้า อี นะครับ ผานหาใบเต็ม คันนี้ผมเปิดไว้อยู่สามสิบเอ็ดนะครับ พร้อมส่ง นะครับ เชียงดีเกียร์ดี เชียงเดิมนะครับ เมืองไทยบ่มีซึมนะครับ สภาพสวย เมืองหลอบขั้นน้ำกันนะครับ สภาพสวย เลยนะครับ เชียงดีไม่มีไอ เฟียงเฟียงเดิมนะครับบอบหอนคันนี้นะครับ เอามาเมืองขั้นต่อไปครับ สวัสดีนะครับ ขั้นทียุรานนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ร้านช่างเกม ขายรถไถมือสองก็อยู่ร้อยเอ็ดนะครับ พี่น้อง เอามาเมืองขั้นนี้น้ำกันนะครับ คันนี้ว่าทำในลงนะครับ สวัสดีนะครับซีคนดูนะครับ คันนี้เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ ปี หกสี่นะครับ ปีหกสี่ สภาพสวยเลยนะครับ เดิม เดิมทุกจุด ชั่วโมงแค่สองพัน สองพันเจ็ดนะครับ คันนี้ อุปกรณ์ครบนะครับบ่ทำได้ไลฟ์สดให้ เอฟ ซี มึงเลย นะครับ ลูกค้าเพิ่นมาเยี่ยมมายามนะครับ เอฟ ซี มาเยี่ยมมายาม มาเห็นคันนี้เอาจ้อย นะครับ คันบึงลงมาบ่ทำพ่อข้าวนะครับรอเหลี่ยม ไปปิดไปปิดอ่าเหลี่ยมให้นะครับ สวัสดีนะครับ คันนี้สวยเลยนะครับ สภาพสวยเลย มึง รถปีหกสี่นะครับ นี่งามเลยนะครับมึงรถ พี่น้องแป๊บเหลี่ยมงาม บ่มีผุบ่มีหยังพึ่งล่างแล้วนะครับ เจ้าของเพิ่นมาเอาเองนะครับคันนี้ ผมขายไปบ่แพงพร้อมนะคันนี้ อุปกรณ์ครบเลยครับนี่ยางเดิม ไม่ผมขายบ่แพงนะครับคันนี้มึงผมพึ่งล่างแล้วนะครับ อุปกรณ์ครบขายบ่แพงพร้อมคันนี้ว่าสิไลฟ์สดให้ เอฟ ซี มึงนะครับผู้ติดตามนะครับ ว่าห่างหายไปโดนนะครับขอโทษขออภัยนะครับ บางหันไปลบอยู่นะครับ เอออยากน้ำลบน้ำหยังนะครับปัจจุบันนี้ได้มาไลฟ์สดให้ เอฟ ซี มึงนะครับเป็นคันนี้สวยๆปีหก อ่า หกสี่นะครับเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับคันนี้ ติดจองจ่อยนะครับติดจองลูกค้าเขามารับเองนะครับราคาบ่ถึงฮอดอ่าสี่แสนหกนะครับราคาคันนี้สี่แสนห้า นี่นะครับสภาพ รถปีหกสี่ สี่แสนห้า เดิมทุกจุดนะครับเดิมทุกจุดฝุ่นโรตารี่มันสวยๆเลยนะครับเอาผ้ามึงโรตารี่ก่อนนะครับ โรตารี่ก็มีหลายอยู่นะครับผู้ใดที่สนอกสนใจโรตารี่ต้องโทรมานะครับ อันนี้ก็เป็นสวยๆคือกันแต่บ่ทำขายนะครับบ่ทำลงขาย จังติดตามเอานะครับเป็น แอล สี่สิบ เอ้ย แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปีหกสี่คือกันนะครับ เอฟ ซี นะครับปีหกสี่สภาพเดิม เดิมทุกจุดแต่ยังราคาทำมีนะครับคันนี้นี่โรตารี่สวยๆนี่โรตารี่ของมันนะครับ นี่โรตารี่ของ แอล สี่ ศูนย์ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับพี่น้อง สภาพสวยราคา สี่แสนห้าหมื่น ติดจองจ่อย เอฟ ซี เพิ่นมาเยี่ยมมายาม เอามามึงขั้นที่พระธรรมติดจองนะครับอาจ เอฟ ซี ผู้ใดสนอกสนใจนะครับ เอากล่องซ้ายขอโทษขออภัยนะครับ มามึงขั้นทำติดจองเฮ็ดสีเก็บงานอยู่ครับ เก็บงานคุณกำลังเก็บงานนะครับ เปลี่ยนให้ไม่เบิดนะครับ เราบ่เฟี้ยงตัวใดบ่ดีตัวนี้เก็บงานแล้วเปลี่ยนให้นะครับเฟี้ยงตัวใดบ่ดี เปลี่ยนท้ายไหม ดูเลยนะครับเปลี่ยนให้ไหมนี่นะครับ เสาไม้กระโปรงไม้เปลี่ยนไม้เบิดนะครับ ช่างเกมจัดให้ทุกจุดนะครับผมเปลี่ยนไม้ให้เบิดเลยนะครับคันนี้ นี่แป๊บไม้ไม้ทุกจุดคันนี้รับประกันได้เลยยางประมาณนี้นะครับราคาบ่ถึงสามนะครับ ผู้ใดสนอกสนใจจังโทรมาหลังไม้นะครับราคาไม่ถึงสามแสนเป็น แอล สี่เจ็ด นะครับรถคันนี้ สี่เจ็ด อ่านะครับคันนี้ กำลังเก็บงานเชียงดีคาดเดิมนะครับ ตัวนี้ สตาร์ทติดง่ายกำลัง รีวิวนะครับคันนี้ คันนี้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ เป็นผานสามนะครับผานสามเป็นผาน อ่า ผานอ่าผานบุเบิกนะครับ ราคาอยู่บ่ถึงสามจึงคุยกันนะครับคันนี้เก็บงานแล้ว เอามาเมืองคันต่อไปนะครับ เอา คันนี้เก็บงานปีหกหนึ่งนะครับ รถคันนี้เก็บงานแล้วสวยนะครับ สวย เชียงดีเกียร์ดีสวยเลยนะครับ นี่ เมื่อมึงไปนำกันเลยนะครับ คันนี้กัน เอฟ ซี อยากได้โปรโมชั่นพิเศษเลยครับ สามสิบเอาเองนะครับสามแสนรับเองมารับเองนะครับ ปีหกหนึ่ง โปรโมชั่นพิเศษไล่สดแจกเลยนะครับทั้งแจกทั้งแถม นะครับ นี่เอา สตาร์ทให้มึงก่อน นะครับสามแสนนะครับคันนี้ไม่ไม่กิ่งนะครับ ไม่พันเก่า นะครับ นอประทับในคันจากตัวตัวนี้คาร์ดเดิมเครื่องเดิมเอาผมสตาร์ทให้มึง ดอกเดียว อ่ะ เอามึงหลอกพันน้ำกันนะครับ นี่ เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ รับเอง ย้ำอีกครั้งกันรับเองเอาไปเลยครับสามแสนนะครับ สามแสนไปต่อได้สบายนะครับ ผู้ใดเสียเอาไปใส่สบายเลยนะครับเชียงดีรับประกันได้เลยนะครับ คาร์ดเดิม นะครับ อืม โปรโมชั่นพิเศษช่วงไลฟ์สดนะครับ ราคาสามแสนนะครับ สามแสนเอาไปเลยนะครับ นี่พูดจริงทำจริงนะครับช่างเกม เอา นี่แหละมึงไปน้ำกันนะครับ เอามึงระบบหางนะครับ ดับแล้วนะครับระบบหางลงวะ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปีหกหนึ่งนะครับย้ำอีกครั้งจดทะเบียนปีหกหนึ่งราคาสามแสนนะครับผมเอาน้ำสามแสนเก็บงานเรียบร้อยสภาพนี่เลยนะครับ มารับเองนะครับย้ำอีกครั้งรับเองสามแสนนะครับ หรือให้ไปส่งจังคุยกันอีกหลังไม่นะครับ คันนี้นอกนั้นติดมัดจำแล้วนะครับติดจองติดจองติดจองตอนนี้มีสามคันนะครับ อ่าคันสี่เจ็ดตอนนี้กำลังเก็บงานนะครับน่าสิแล้วมื้อนี้แหละครับ แล้วมื้อนี้ราคา ไม่ถึงสามแสนแน่นอนอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ อ่าเปลี่ยนให้ใหม่ทุกอย่างนะครับ ตัวไหนไม่ดีเปลี่ยนให้ช่างเกมเปลี่ยนให้หมดนะครับ อ่ารับประกันได้เลยนะครับ เอามามึงน้ำกันสนอกสนใจยังมามึงนะครับ พิกัดร้านผมกะ อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับคนร้อยเอ็ดพูดจริงทำจริงนะครับ ขายจริง เอา นี่แหละครับฝากไว้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับปึ่ง อ่ามาจาก วังหันก็มาจากลบนะ <laughs> นะครับ ยาก นะครับยากน้ำ วังหันยากน้ำเอ่อ น้ำงานน้ำการนะครับก็เลยบ่ได้มาไลฟ์สดให้ เอฟ ซี มึงนะครับ ก็ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับก็ นี่แหละครับสภาพเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ให้มึงนำกันอีกรอบหนึ่งเอามึงก่อน ผู้ใดสนอกสนใจจำพิมพ์มานะครับ นี่แหละครับ เอาไปเลยสามแสนนะครับ คันนี้ ช่างเกมให้จริงนะครับสามแสนมายกไปเลยนะครับ เมืองโหลดหน้าดับแล้ว ระบบให้ดีปานใดนะครับ เอา นี่แหละครับ เอาผมสิบอกเบอร์นะครับผู้ใดสนอกสนใจนะครับคันนี้ยังยังอยู่นะครับ บ่ได้ไลฟ์สดโดนนะครับ เอฟ ซี มัน ว่าห่างหายไปไหนนะครับก็มาแล้วนะครับสร้างเกมนี่แหละครับมาแล้ว ผู้ใดเนาะ อยากได้เด้นว่า <laughs> มาเอาอ้ายมาเอา สามหกมียัง สามหกตอนนี้บ่ทำมีนะครับสามหก ถ้ามีเดี๋ยวผมสิไลฟ์สดให้มึงนะครับ หาอยู่ครับตอนนี้หาอยู่หาคันถึกๆให้พร้อมใช้ละไปให้ เอฟ ซี อยู่นะครับตอนนี้ก็ ตัวนี้ก็มีอยู่ผมว่าคันนี้ก็พร้อมใช้อยู่นะครับราคา สูงไปนิดหรือผมว่า พอมันเป็นปีหกหนึ่งนะครับผมว่ามันบ่แพงนะครับ บางคันร้านอื่นหรือเท่าใดเพิ่นไปเก็บเพิ่นก็อยู่ประมาณสามหก สามเจ็ดพุ่นนะครับ อันนี้ผมว่าง่ายให้ไปต่อได้ เอานี่แหละครับหมู่นี้ก็ติดจองแล้ว หมูนี่ หมูนี่ สี่ สี่ศูนย์ติดจอง สี่เจ็ด ตอนนี้บ่ทำอะไรสดบ่ทำหยังบ่ทำลงขายเอา ให้มึงเลยน็อตเปลี่ยนให้ทุกตัว คันเปลี่ยนไหม นี่เปลี่ยนให้เบิดนะครับ น็อตบ่ได้ขันน็อตเคียงบ่ได้ขัน เอานี่แหละครับประมาณนี้เลย คันนี้เปิดไว้บ่ถึงสามแสนนะครับยางยังยังอยู่ นี่ ตัวแป๊บยังเปลี่ยนให้ตัวนี้ก็กระจังโค่นมูนี่เปลี่ยนให้หมวกเปลี่ยนให้เบิด อืมมึงมึงไทย นะครับนี่ เอา ใส่ละปะทีนี้กลับกล้องกัน ฮ้อนเด้อ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ตัวกันสามหกมาเดี๋ยวผมสิอ่าลงคลิปหรือ หรือสิไลฟ์สดให้มึง ก็ตอนนี้ก็ มีอยู่สองคันที่บ่ทันมันติดมัดจำนะครับพี่ เอาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ
มันก็เลยยี่ห้อได้กิน